ใครอยากได้หนุมานกับพิฆเนศเล่นสงกรานต์กัน ติดต่อมานะครับ โน้ตขอโทษครับที่โน้ตเมาแล้วขับ วันที่เท่าไหร่นะผมวันก่อนวันศุกร์วันที่13วันสงกรานต์นะ โน้ตเมาแล้วขับกินหนักจัดโดนจับเลย เข้าคุกเลย แต่มันก็คงไม่ติดเนี่ยขนาดนั้นแหละครับ แต่ว่าเป็นวันหยุดพอดีไง ไม่มีใครคุม ไม่มีใครเซ็นคุมปล่อยอะไรเงี้ยโน้ตเลยติดแม่ง2วันเลยไม่ได้เล่นเลย โอเคครับพิฆเนศ กับ อะไรพิฆเนศกับหนุมานเล่นสงกรานต์ไงครับ ใครอยากได้เป็นที่ระลึกติดต่อมานะครับโน้ตกล่าวขอโทษที่โน้ตไปเมาแล้วขับไปติดคุกมากล่าวขอโทษลูกศิษย์ด้วย ที่ไม่ได้สอน โอ้ แม่งซวยจริงๆในปีนี้ แต่ก็ดีนะ ถ้าเกิดไม่โดนจับโน้ตอาจจะเป็นรถคว่ำตายก็ได้เพราะโน้ตเมามากเลย เมา ไม่ลืมหูลืมตาเลยขับรถเนี่ย ขนาดอาตำรวจเรียกขึ้นรถยังเฮฮายังอะไรอยู่เลย ตอนไป กรอกใบก่อนเข้าคุกนี่โน้ตยังเฮฮากับอาตำรวจเลย นอนฟุบอยู่หน้าโต๊ะ นะครับ ขอให้องค์พระพิฆเนศองค์หนุมาน คุ้มครองทุกคนนะครับ ในวันสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนี้นะครับ ใครอยากได้ ติดต่อมานะครับ <laughs> แต่เล็กมากขีดองค์หนุมานออกมาแล้ว โอ้โห แกะไม่ไหว ตอนนั้นผมก็เมาสุดๆเลย โอ้โห แล้วละเอียดเนี่ย จะยากตรงผ้าไหวหลังเนี่ยกับน้ำเนี่ย แกะกันแบบ ใช้กล้องจุลทรรศน์แกะกันเลย4เซนองค์4เซน อาจจะฉีดมาใหญ่กว่านี้ก็ได้อะจะได้แกะง่ายขึ้นนะ โอเคครับ สนใจติดต่อมานะครับ แต่วันสงกรานต์ปี 67 มีความสุขกันทุกคนเลย พิฆเนศคุ้มครองหนุมานคุ้มครองครับ ที่นี่ลพบุรีบ้านเรา ไปแล้ว จบงานที่สัญญากันไว้วันสงกรานต์ลพบุรีครับ หนุมานกับพิฆเนศสาดน้ำกัน ไปแล้ว อยู่สวนหาดเก้าเหรียญครับ มีความสุขกันนะครับ เด็กๆโรงเรียนใกล้เปิดแล้ว ครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ ที่นี่ลพบุรีบ้านเรา ก่อนไปศาล ผมก็นั่งปั้นหัวช้างอยู่ครับเนี่ย เพราะว่า ก่อนสงกรานต์ผมบอกว่าจะเอาหนุมานกับ พิฆเนศสาดน้ำคู่กันใช่ไหมเนี่ย แต่หนุมานทำเสร็จแล้ว เหลือพิฆเนศเนี่ยผมปั้นหัวช้างก่อนไปศาล ที่ขับรถเมาและขับรถนะโดน คุมความประพฤตินะครับ เดี๋ยวต้องไปรับหมายว่าต้องไปทำอะไร ผมอาจจะไม่จ่ายตังค์อาจจะทำ ถ้าแบบว่าเขาให้สอนหนังสืออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมหมุนหัวช้างให้ดู <laughs> น่ารักเลย ผมยังไม่ได้ประกอบ อาจจะไปประกอบบนบิ๊กซีก็ได้วันนี้ โอเคครับ ขอหยุดแล้วครับ เดี๋ยวไปศาลแล้ว ชอบกันไหมยังไงสั่งงานได้นะครับ คู่กัน พระพิฆเนศกับหนุมานสาดน้ำคู่กัน หนุมานเสร็จแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube วันที่ผมก่อนติดคุกนะครับ ลอง search ดูคุณอรบุรี วันสงกรานต์ก่อนติดคุกนะครับก็จะมีการทำหนุมานอยู่ พอทำเสร็จปุ๊บผมไม่กินเหล้าสะบัดเลย กินเหล้าหัวลานน้ำโดนจับเลย แกเหลือพิฆเนศนะ ก็อย่ามาดูกันว่าจะเป็นไงจะเสร็จไหม <laughs> ได้เสียงพิฆเนศแล้ว พิฆเนศใบยาว โอ้น่ารักเลย แต่ยังไม่ได้ประกอบเลยยังเป็นชิ้นส่วนยังเป็นขรุขระอยู่เลย โอเคครับ งั้นผมไปศาลแล้ว ว่างๆไม่อยากจะไปเฉยนั่งทำงานดีกว่า ไปนั่งบนประกอบบัญชีเอา ในแท็บเล็ต Nomad ไปแล้วครับ ขอให้คุ้มครองทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากคุมความประพฤติแล้วครับ โอ้แบบว่า พี่ๆคุมความประพฤติแบบน่ารักมากดูแลอย่างดีนะ ตอนนี้ผมเอา ไฟล์ซีบัตลงโนแมสแล้ว เดี๋ยวจะเก็บละเอียด หัวช้าง ผมกินเป๊ปซี่นะทุกคน อาจจะบอกไปกินเป๊ปซี่นะครับ แม่บอกมาทำงานบิ๊กซีไม่ใช่จิบเบียร์ทำงานไปด้วยนะโอ้แม่โดนจับทีเข้าคุกใหญ่อะเนี่ย โอเคครับโอ้โหมี2ใบเลยผมต้องเคลียร์ให้หมด เจอแฟนแม็กกับลูกสาวแม็กด้วย เดี๋ยวโทษดีครับไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยเลย เพราะว่าติดคุกอยู่ ตอนเล่นสงกรานต์กันเราติดคุกในห้องขัง ก็ถ่ายขับแล้วเมาอะ โอเคครับมาเก็บงานกันดีกว่าจะได้ไปประกอบแล้วก็ฉีดโมมา จะได้ พิฆเนศกับหนุมานสาดน้ำคู่กันโอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ แด่องค์ พิฆเนศนะ อันนี้ยังไม่ได้ประกอบเห็นข้อไหมโอเคครับอันนี้เราใส่โนแมส โอเคมาเก็บเนียนกันเก็บรายละเอียดเก็บดีเทล โอเคครับ อยู่พิทยาลุลีครับ ไม่ได้ดื่มนะครับ โอ้โหตอนนี้ผมปั้นงวงก็สวยเลย นี่ต้นแบบ ได้อันนี้เสียงพิฆเนศ อันนี้งานที่สเก็ตออกมา <laughs> หนุมานเสร็จแล้วหนุมานไปดูเองนะใน YouTube หรือ TikTok นะเนี่ยหนุมาน คู่พิฆเนศ คู่กัน หนุมานเสร็จแล้วอะ เหลือพิฆเนศอันนี้เสียงพิฆเนศ <laughs> เสร็จแล้ว หนุมานโอเคครับมาดูกันเดี๋ยวผมดูในใบ ที่ศาลสั่งแล้วให้ผมไปอุทิศตนซ่อมวัด ไปบูรณะวัดที่ แถววัดเชิงท่า โอ้ผมสอนพิเศษเด็กกลุ่มใหญ่หนักเลยแล้วก็ ตื่นมาผมก็ต้องไป ก่อน 8:30 ไปจะไหวไหมเนี่ยหรือจ่ายดีมั้ยเนี่ยไอ้บัตรเขียวเนี่ย จ่าย 3,500 ทีเดียวเลยแต่ใจก็เสียดายตังค์จะเอาตังค์ซื้ออุปกรณ์ศิลปะจะไปซื้อตัวเก็บไฟ จะได้ฉีดกระโปรงกระเป๋ารองเท้าสักทีแป๊บนึงครับ อีกแป๊บนึงครับป้าครับขอโทษครับ โอ้ กินเหล้าเป็นหนี้เป็นสินเต็มหมดป้าหมอดู <laughs> ติดป้าหมอดูค่าเบียร์ไว้200โอเคครับเมื่อกี้ก็โอ้ลูกสาวแม็กน่ารักมากเลยโอ้เว็บป้าแม็ก โอ้ยจริงดิโน้ตไปติดคุกมาแล้วถึงว่าไม่เจออะไร ว่าไปเจอผมเองทุกคนในสงกรานต์ไม่เห็นผมเพราะว่า ผมไปติดคุกมาแล้วเมาแล้วขับ เอปั้นต่อแล้วจะได้เสร็จกันแล้วใส่ผม โก๊ะกันที่ออกแบบมาผมโก๊ะเนี่ยผมโก๊ะไปยังไง ได้ใส่ผมโก๊ะกันโอเคผมเก็บละเอียดกันโอ้แบบเก็บตรงงวงงาเนียนแล้ว ค่อยเพิ่มไหมนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็เอาตัวของหนุมานมาใส่เพราะตัวหนุมานกับตัวพิฆเนศเหมือนกันเลย ผมก็แค่ปั้นแค่เศียรพิฆเนศใส่โก๊ะแล้วก็ตัวหนุมานมาใส่เข้าไปก็เสร็จละ <laughs> โอเคขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ลีให้นั่งปั้นทีดีครับโอเคอย่ามาดูงานครับชอบกันหรือเปล่าไงขอบูชาได้นะถึงสงกรานต์จะไปแล้วที่จะทำให้เสร็จก็ตอนสงกรานต์หนุมานเสร็จแล้วแต่พิฆเนศไม่เสร็จไปติดคุกมาเมาแล้วขับ เห็นไหมเด็กๆเป็นสิ่งไม่ดีนะเมาแล้วขับ ไอ้น้องถ้าเกิดมึงอยากเมาวันนี้มึงเข็นรถกลับเลยเนาะเนี่ยผมจะเอาจักรยานออกแต่แม่ง โซ่ที่ผมทำมาใหม่อย่างดีอะหางปลาแม่งไม่รับกับโซ่อีกผม ที่ผมมาสายเพราะว่าผมมัวซ่อมรถจักรยานผมอยู่ นี่ครับก็เลยเอารถแม่ออกมาเนี้ยเป็นมอไซค์อะ ที่ผมขี่มอไซค์เพราะรถผมพังนะ แกปั้นต่อแล้ว พิฆเนศ เช่ากันหรือเปล่า <laughs> พิฆเนศใบยาว เกียร์เนียนแล้ว แบบนี้เราปั้นแบบนี้อยู่แบบนี้เสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้ว โอเคครับแป๊บนึงครับ ตอนนี้ผม ทำเกียร์เนียนเสียงพิฆเนศเสร็จแล้วครับ ผมจะใส่ผมจุกแล้วแต่เรื่องในตาเนี่ยผมมันมีขั้นแบบผมกดให้อ่อนเนี่ยโพลีกอนแม่งแตกเลย ผมปรับละเอียดเท่าไหร่ปรับละเอียดอันนี้ได้500ถ้าเกิดมากกว่า500เครื่องแม่งดับเลยเครื่องเนี้ย เครื่องแม่งรับไม่ไหว ก็ปรับละเอียดสุดพอไปรูปเท่าไหร่แม่งก็โพลีกอนแตกแตกอยู่เรื่อยเดี๋ยวผมต้องเอา ไฟล์เนี้ยเข้าไปใน ZBrush อีกทีหนึ่ง ไปตรงไหนที่มันทำไม่ได้ให้ ZBrush ช่วยตรงไหนที่ ZBrush ทำไม่ได้เข้ามาใน Nomad เอ้ยเข้าอันนี้ Nomad อันไหนที่ ZBrush Nomad ทำไม่ได้เข้าไปใน Blender ทำไม่ได้เข้ามาหา ZBrush อีกเข้ามาหา Nomad อีกแม่งโยนกันไปกันมา <laughs> ก็ให้ทุกโปรแกรมมันช่วยกันโปรแกรม Nomad ปั้น 3D ZBrush ปั้น 3D แล้วก็ Blender ปั้น 3D แล้วก็สามารถทำหนังได้เคลื่อนไหวได้ Blender แล้วก็โปรแกรม Adobe เหรอ <laughs> Adobe อันนั้นก็ไปช่วยการแกะไม้ โปรแกรมแกะไม้ผมก็เอา ZBrush Blender โยนเข้าโปรแกรมแกะไม้ได้ ArtCam โยนไปโยนไปโยนมาให้พวกโปรแกรมมันช่วยเหลือกัน ไอ้โปรแกรมอะไรวะ ที่ผมทำเกมอ่ะ ไม่มีเวลาทำเกมเลย ก็ปั้น 3D ได้หมดแล้วก็เหลือให้เคลื่อนไหวก็เหมือนการทำหนังนะแต่ถ้าเกิดเขียนทำเกมเราก็ต้องเขียน ไฟล์เขียนภาษา C เป็น อะไรประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ผมโก้แล้วผมใส่ผมโก้ใส่ผมอาจจะกลับเลยกลับไปประกอบองค์คเนศสาดน้ำเลยแล้วก็ฉีดโมมาคืนนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวสอนเด็กกลุ่มใหญ่เดี๋ยวก็ดูว่าวันจันทร์ผมจะจ่ายตังค์ไหม ถ้าเกิดวันจันทร์ไม่ไปผมก็จะจ่ายไป500วันนี้เพราะว่ามันก็เหมือนติดคุกลดไปทีละ500หรือจ่ายทีเดียวเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันจ่าย ยังไงเหมือนกันก็ต้องไปคุยกันที่ศาล คุยกับว่าอาตำรวจพวกนานาพี่ๆที่คุมประพฤติ โอเคครับ ลูกค้าก็ ยังไม่มีตังค์ผมก็เกรงใจเลยเขาไม่อยากอะไรเรื่องของเรื่องผมก็ไม่อยากจะทำเลยเดี๋ยวเอาตังค์มาทำงานศิลปะผม โอเคครับดูก่อนถ้ามีแรงไหวโอเคครับมาใส่ผมก็องค์คเนศกันดีกว่าผมอยู่บิ๊กซีใหญ่บุรี เป๊ปซี่นะครับ ไม่ใช่เบียร์นะครับ ขี้เกียจโดนเป่าแล้วเข้าคุกอีกอะจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้เข้านาน2 วัน 3 วันขนาดนั้นหรอก แต่ช่วงนั้นมันวันหยุดพอดี ก็ไม่มีคนคอยมาคอยเซ็นอะไรต้องปล่อยตัวอะไรเงี้ยผมเลยแม่งติดยาวเลย3 วัน 2 คืน <laughs> ก็เลยติดไปเขาก็ลดให้วันละ500โอเคครับ <laughs> แต่อย่าติดเลยเด็กๆเมาแล้วอย่าขับนะครูโน้ตโดนมาแล้ว โอเคครับมาใส่ผมโกะองคเนศดีกว่าใบเยา ทำน่ารักเลย โอเคครับทำต่อแล้ว ตอนนี้ผมทำผมจุกองคเนศแล้วครับ อย่าไปจบงานกันที่บ้านกินข้าวบ้านแล้วครับแม่ครับผมจุกเดี๋ยวผมไปทำเส้นผมที่บ้านแล้วกัน6 โมงแล้วผมอยากกลับดึก โอเคครับถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนี้นั่งกินเบียร์แซดวันละโกป้อม โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้สินจะไล่ใช้นะครับโน้ตไปติดคุกมาครับเมาแล้วขับครับโอเคครับน่ารักเลย <laughs> อาจจะมาดูกันจะเป็นไง ได้เสียนแล้วได้เสียงคเนศแล้วได้คู่กับองค์หนุมาน สาดน้ำกันถึงสงกรานต์หมดแต่งานโน้ตยังค้างอยู่ สนใจติดต่อมานะครับ เรายังไม่ได้คิดราคาเลยคิดว่าปั้นเสร็จก็พอ ครับ ปั้นในซีบัตรแล้วก็มาปั้นต่อในโนแมด ที่เกียจแบกคอมมาหนัก <laughs> โนแมดนะ แต่ว่าความถนัดผมจะถนัดซีบัตมากกว่า2มือปั๊บปั๊บปั๊บ แต่โนแมดนี่มือเดียวแล้วก็จับจี้มันก็2มือนะตื้อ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 วันนี้ เน้นอุปกรณ์น้อยแล้วแต่คนถนัดผมถนัดซีบัตมาก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปใส่เส้นผมกันที่บ้านโอเคครับขอบคุณพิกซีอ่ะรุรีให้นั่ง ปั้นหัวพิคเนตครับเดี๋ยวมาประกอบตัวกันครับโอเคครับไปแล้ว เอ้ยวันจันทร์เอาไงนี่จะเสียตังค์ดีไหมนี่หรือ จะบูรณะวัด ไป ช่วยวัด500นะไอ้โน้ต เอาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์ไปซื้อสีดีกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามีแรงก็จะไปครับอาตำรวจ พี่สารนะแล้วก็ทุกคนที่ ติดคุกกันเมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวกลับไปจะไปแก้อย่างนี้หน่อยให้เท่ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวไปแล้วครับเซฟก่อน เซฟแล้ว 5แล้วกัน STL 5โอเคบันทึกโอเคครับมี4กับ5 4นี่มาจาก ZBrush โอเคครับ5นี่มาจาก Nomad ไปแล้วครับ ไปแล้วขอบคุณพี่ซีหยาบรีครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับ render กันหน่อย ตรงไหนวะผมก็ลืมละ ตรงนี้ไหม ไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย render เนี่ยนี่ ทำไมไม่หมุนผมลืม ไม่ได้ใช้นาน นี่ หมุนละหมุนละ <laughs> render แต่ ZBrush ก็ทำได้อย่างนี้นะมันปุ่มมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมมาหากัน render แบบ Nomad <laughs> เดี๋ยวไปแล้วครับ ขอจบงาน ปั้นพิฆเนศ 3D เทพิฆเนศสงกรานต์นะ ไม่มีหางนะเพราะพิฆเนศไม่มีหาง <laughs> ผมก็เล่นสงกรานต์ โอเคครับดูแบบ พิฆเนศ <laughs> อันนี้แบบ ภูมิแบบโดยยุทธภูมิแม่งเหล็กลพบุรีบ้านเรา นี่ครับ เนี่ยปั้น <laughs> ในแบบนี้น้ำไปด้านหลังนะ น้ำไปด้านหลังหรือผมต้องงอตามแบบด้วย แค่งอได้งอได้แป๊บหนึ่งไง แต่ผมไม่อยากงอให้มันเหมือน ให้มันเข้ากันกับหนุมานนะ ให้พระพิฆเนศเข้ากันกับหนุมานนะให้น้ำมันเข้ากัน พิฆเนศอันนี้สเก็ตก็ข้าว ก็ปั้นออกมาแต่ดูแล้วผมจะแก้ตาใหม่อยากให้ตาโตกว่านี้ หรือใส่สีไปก็ เพิ่ม reflect ไปหลายอันตาได้บ้องแบวขึ้น โอเคครับพิฆเนศ เล่นสงกรานต์เดี๋ยวผม เอาหนุมานมาคู่กันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เปิดไปไหนก็เจอแต่ดำดงเลยโอเคครับ น้องเขาก็น่ารักดีโอเคครับ ให้หัวใจไปด้วย เดี๋ยวเปิดไปอาจจะเจอไหมเจอดำดงอีกแล้ว ให้หัวใจหน่อย เดี๋ยวครับให้พี่ให้คุ้มครองครับ โอเคครับผม ลงงานกันโอ้ย หายแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ save เฮ้ย save ไปยังวะน่า save แล้วเพราะว่าผม คอมนี้เป็นคอมตัวเก่าอะแล้วผมแม่งเสียบตรงเคสเนี่ยมันได้เสียบหลายอันแม่งดับง่ายโอ้ผมก็ไปนู่นนี่โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าผม save อยู่นะเมื่อกี้ ถ้าไม่ save นี่ปั้นใหม่อีก <laughs> ยาวอีก โอ้ยน้องดำดงช่วยพี่ด้วย <laughs> ใครอยากได้หนุมานกับพิฆเนศเล่นสงกรานต์กัน ติดต่อมานะครับโน้ตขอโทษครับที่โน้ตเมาแล้วขับ วันที่เท่าไหร่นะผมวันก่อนวันศุกร์วันที่13วันสงกรานต์นะ โน้ตเมาแล้วขับกินหนักจัดโดนจับเลย <laughs> เข้าคุกเลยแต่มันก็คงไม่ติดเนี่ยขนาดนั้นแหละครับแต่ว่าเป็นวันหยุดพอดีไง ไม่มีใครคุมไม่มีใครเซ็นคุมปล่อยอะไรเงี้ยโน้ตเลยติดแม่ง2 วันเลยไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอเคครับพิฆเนศ กับ อะไรพิฆเนศกับหนุมานเล่นสงกรานต์กันครับ ใครอยากได้เป็นที่ระลึกติดต่อมานะครับโน้ตกล่าวขอโทษที่โน้ตไปเมาแล้วขับไปติดคุกมากล่าวขอโทษลูกศิษย์ด้วย <laughs> ที่ไม่ได้สอน โอ้ แม่งซวยจริงๆในปีนี้แต่ก็ดีนะถ้าเกิดไม่โดนจับโน้ตอาจจะเป็นรถคว่ำตายก็ได้เพราะโน้ตเมามากเลย เมา ไม่ลืมหูลืมตาเลยขับรถเลย ขนาดอาตำรวจเรียกขึ้นรถยังเฮฮายังอะไรอยู่เลย ตอนไป กรอกใบก่อนเข้าคุกนี่โน้ตยังเฮฮากับอาตำรวจเลย นอนฟุบอยู่หน้าโต๊ะ นะครับขอให้องค์พระพิฆเนศองค์หนุมาน คุ้มครองทุกคนนะครับในวันสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนี้นะครับใครอยากได้ ติดต่อมานะครับ <laughs> แต่เล็กมากขีดองค์หนุมานออกมาแล้วโอ้โหแกะไม่ไหวตอนนั้นผมก็เมาสุดๆเลย โอ้โหแล้วละเอียดเนี่ยจะยากตรงผ้าไหวหลังเนี่ยกับน้ำเนี่ยแกะกันแบบ ใช้กล้องจุลทรรศน์แกะกันเลย4 เซนองค์4 เซน อาจจะฉีดมาใหญ่กว่านี้ก็ได้อะจะได้แกะง่ายขึ้นนะ โอเคครับสนใจติดต่อมานะครับในวันสงกรานต์ปี67มีความสุขกันทุกคนเลยพิฆเนศคุ้มครองหนุมานคุ้มครองครับที่นี่ลพบุรีบ้านเราไปแล้ว จบงานที่สัญญากันไว้วันสงกรานต์ลพบุรีครับ <laughs> หนุมานกับพิฆเนศสาดน้ำกัน ไปแล้วอยู่สวนหาดเก้าเหรียญครับ <laughs> มีความสุขกันนะครับเด็กๆโรงเรียนใกล้เปิดแล้ว ครับ ขอมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับที่นี่ลพบุรีบ้านเรา